ของพี่นิ้งเป็นแบบเฉียบพลัน ตอนนั้น ห้าสิบห้าสิบ อะ แล้วก็ไม่รู้ว่าพี่นิ้งจะตื่นขึ้นมาหรือเปล่า มันจะมีรูปที่ใส่หมวกเนี่ยคือรูปที่เตรียมตัวนะคะ ในการที่แบบ เอ่อ ก็ช่างมันเถอะมันผ่านไปละ
อย่างที่หลายคนทราบกันดีว่า นิ้ง กุลสตรี อดีตนางเอกดังเธอป่วย และเธอก็พยายามต่อสู้กับอาการป่วยมาโดยตลอด ซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าใครที่ติดตามข่าวจะทราบว่า เธอเป็นโรคไขกระดูกบกพร่อง ที่ไม่สามารถสร้างเกล็ดเลือดได้ด้วยตัวเอง รวมถึงมีโรคแทรกซ้อน กระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ นิ้งได้เขียนเล่าเรื่องราวความจริงที่เกิดขึ้นในชีวิตของเธอ ว่าแท้จริงแล้วเธอป่วยเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว แต่สามีของเธอต้องบอกว่าป่วยเป็นโรคอื่น เนื่องจากกลัวว่าเธอจะทำใจไม่ได้ ตลอดระยะเวลา ห้า ปีกับการต่อสู้กับโรคที่เป็น ขั้นตอนการรักษาต่างๆ กว่าจะผ่านมันมาได้ไม่ใช่เรื่องง่าย ถึงขั้นต้องเข้า ไอ ซี ยู เจาะเส้นเลือดที่คอ ถ้าติดเชื้ออาจจะไม่รอด นิ้งพยายามต่อสู้มาโดยตลอดจนตอนนี้เธออาการดีขึ้น ล่าสุดนิ้งได้ออกมาไลฟ์สดเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น ไปฟังเจ้าตัวกันดีกว่าค่ะ
พี่นิ้งรู้เนี่ย พี่นิ้ง <laughs> ป่านนี้ไปแล้ว เพราะว่าเป็นคนขี้กลัวนะคะ ก็บอกว่าพี่นิ้งเป็นไขกระดูกบกพร่องไม่สร้างเกล็ดเลือด อันนี้ก็เป็นเรื่องจริง เพราะว่าเกล็ดเลือดของพี่นิ้งเนี่ยจากแสนห้าถึงสี่แสนห้าของคนปกติทั่วไปเนี่ย พี่นิ้งอ่ะเหลือเพียงแค่หกพัน ห้าถึงหกพัน จำไม่ได้ต้องถามพี่ใหญ่เนี่ยค่ะ ประมาณนั้นเท่านั้น ซึ่งนิ้งก็จะเป็นจ้ำๆตามตัว พอเป็นจ้ำๆตามตัวเนี่ยเอ่อเมื่อไหร่ที่มันมีเชื้อโรคเนี่ย อ่ะ เลือดของคนจะมีสามแบบ จะมีเลือด เลือดขาว เม็ดเลือดขาวเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นทหาร คอยต่อสู้กับ เอ่อ เชื้อโรค เอ่อ ไวรัสทั้งหลายนะคะ เกล็ดเลือดก็จะช่วยให้เวลาเราเลือดออกเนี่ย ก็จะทำให้แบบ เอ่อ เลือดหยุดได้เร็วนะคะ ส่วนเม็ดเลือดแดงก็จะเป็นออกซิเจนที่อยู่ในร่างกายของเรา ส่วนพี่นิ้งเนี่ยเหมือนเป็นเกล็ดเลือดเนี่ยต่ำมาก ก็เลยเป็นจ้ำๆตามตัว ถ้าใคร เอ่อ เข้าไปใน Facebook ของพี่นิ้งสมัยก่อน หรือว่า Instagram ได้เคยถ่ายๆดูเนี่ย ก็จะหรือดูข่าวสมัยก่อนเนี่ย จะรู้ว่าพี่นิ้งเนี่ยตามตัวจะเป็นจ้ำๆ ซึ่งบอกไปก่อนเลยนะว่ามะเร็งเนี่ยมีหลายแบบมาก ถึงแม้จะเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว ก็ยัง เอ่อ ก็ยังมีหลายแบบอีกเหมือนกัน ไม่ใช่ว่ามะเร็งเม็ดเลือดขาวคุณต้องเป็นแบบนี้ ต้องเป็นเฉพาะแบบนั้นอะไรเงี้ยไม่ใช่ ซึ่งก็มีหลายแบบ ซึ่งพี่ใหญ่บอกพี่นิ้งนะคะ ก็มีหลายสาเหตุอาการของพี่นิ้งเป็นแบบเฉียบพลัน ซึ่งเกล็ดเลือดไม่ได้สร้าง พอไม่ได้สร้างขึ้นมาเม็ดเลือดขาวก็เลยสร้างตัวขึ้นมาเพื่อ เอ่อ ไปดีเทคไอตัว เอ่อ เชื้อโรคที่อยู่ในเกล็ดเลือดอันนั้น ถ้าสร้างพุ่งขึ้นมาก็จะ เป็นตอนนั้นมันเฉียบพลันมากก็เลยต้องให้เคมีบำบัดด่วนไขกระดูกเนี่ยให้เปลี่ยนถ่ายไขกระดูกเนี่ยไม่ได้เพราะพี่นิ้งอ่อนแอเกินไปพอให้เคมีบำบัดหกวันแรกพอครบคอร์ส พี่นิ้งต้องได้แปดครั้งใช่ไหมคะพอครั้งแรกได้เนี่ยกลายเป็นว่าพี่นิ้งก็เข้า ไอ ซี ยู เลยถ้าใครอยากจะรู้ ว่า พี่นิ้งเป็นยังไงรูปที่พี่นิ้งลงใน Instagram เนี่ยก็จะเป็นแค่แบบ เบาๆยังไม่รุนแรงอะไรมากเพราะว่าอยู่ใน ไอ ซี ยู แต่จริงๆมันจะมีรูปที่แบบ เอ่อเหมือนกับว่าเจาะตรงเนี้ยตรงเนี้ยเจาะคอ เพื่อให้ยาทางเส้นเลือด ตอนนั้นห้าสิบห้าสิบอ่ะแล้วก็ไม่รู้ว่าพี่นิ้งจะตื่นขึ้นมาหรือเปล่าแกก็ถ่ายมือของพี่นิ้งกับพี่ใหญ่จับกันด้วยรูปที่มันดูรุนแรงพี่นิ้งก็จะไม่ได้โพสต์ลงไปใน Instagram ก็จะโพสต์ว่าพี่นิ้งให้ยาแล้วก็ให้ออกซิเจนซึ่งทางปากเพราะว่า ปอดพี่นิ้งหายใจเองไม่ได้ต้องใช้เครื่องเครื่องช่วยหายใจ ก็จะมีหน้าจอเป็นรูปปอดให้ดูว่าเอ่อพี่นิ้งหายใจเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ เอ่อผมเริ่มร่วงแล้วก็ช่วงที่ให้กำลังใจเนี่ยก็ ผมเริ่มร่วงแล้วก็เริ่มล้าแล้วมันจะมีรูปที่ใส่หมวกเนี่ยคือรูปที่เตรียมตัวนะคะในการที่แบบ เอ่อ ก็ช่างมันเถอะมันผ่านไปแล้ว ก็เป็นรูปที่เตรียมตัวนะคะ ใส่หมวกอะไรให้เรียบร้อย นะคะ จำได้เลยว่า หูพี่นิ้งได้ยิน พอเริ่มฟื้นขึ้นมาแล้วก็แต่ยังแบบ เอ่อตอบโต้อะไรยังไม่ได้เพราะว่าใส่เครื่องช่วยหายใจ พี่นิ้งได้ยินคุณพยาบาลพูดคำหนึ่งว่า คุณนิ้งผมเริ่มร่วงแล้ว ทำยังไงดี ก็คือพี่ใหญ่ก็บอกว่าผมเริ่มร่วงแล้วแบบ ร่วงลงใต้เตียงเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำยังไงดีก็ใส่หมวกใส่อะไร ก็ผ่านไปแล้วช่างมันเถอะค่ะเอาเป็นว่าก็ เข้าไปดูใน Instagram เนาะพี่นิ้งก็จะเขียนไว้แบบไม่ไม่ ก็เยอะเยอะเหมือนกันแต่ก็ไม่เยอะมากเพราะว่า เอ่อรูปไม่กล้าลงที่มันดูน่ากลัวมากเพราะเนื่องจากว่า เอ่อจะโดนบล็อกได้แล้วก็คำพูดที่เขียนก็เอาพอสังเขปเพราะว่าเขามีจำนวนจำกัดคำพูดด้วยก็เลยไม่ได้เล่าอะไรมากมายแต่ก็ ครบเลยนะคะ แต่ก็ครบเลยว่าแบบ เอ่อ เขียนครบเลยอะ เพราะว่าพอเขียนมาไปกว่านี้เขาก็บอกว่า your message is too long ก็แบบ ยาวเกินไปนะคะ ก็เลยต้องลบคำบางคำออกนะคะ ก็อยากให้ไปดูตรงนั้น ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ดีขึ้นมาแล้วนะคะ แต่ว่าก็ต้องทานยาเคมีบำบัด อันเนี้ยคือกล่องใส่ยา กล่องใส่ยาเคมีบำบัดเนาะ วันละห้าเม็ด ทาน เอ่อ อาหารเช้าพี่นิ้งจะทานประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้า แต่นี่ก็เลยมาแล้ว ทานประมาณ สิบเอ็ดโมงเที่ยง แต่วันนี้ทานเร็วไปก่อน ทานเร็วไปหน่อย เพราะว่า เอ่อ มาที่โรงแรมทานอาหารเสร็จแล้วก็ทานยาเลย ไม่ให้เลยบ่ายโมง เพราะว่า เอ่อ ยามุ่งเป้าหรือเคมีบำบัดเนี่ย หมายถึงว่าจะพุ่งไปที่เป้าตัวเชื้อโรคอันเนี้ย แล้วไปคุม ก็อยากให้ดูผม ดูผมตัวนี้ขาวมากเลยเนาะ อืม ผมขาวมากเลย แล้วก็ตั้งแต่สมัยก่อนผมจะตรง ผมจะตรงแล้วก็ ยาวนะคะ แต่พอไม่สบายเสร็จเนี่ย หัวล้าน หัวล้านเสร็จขึ้นมาก็ เอ่อ เป็นผมหยิกหย่อยหน่อยๆข้างบน แล้วก็ขาว ยังไม่กล้าที่จะย้อมผม ก็ จะยังไงดีอ่ะ ก็อาจจะมีข่าวว่าพี่นิ้งไม่สบายเข้าโรงพยาบาลอะไรเงี้ย ก็ ก็ไปดูที่ Instagram ของพี่นิ้งให้กำลังใจพี่นิ้งด้วยนะคะ
แฟนๆ ต่างก็เข้ามาให้กำลังใจพี่นิ้งเป็นจำนวนมาก อีจันบันเทิงก็ขอส่งอีกหนึ่งกำลังใจให้พี่นิ้งแข็งแรงขึ้นในทุกๆวันนะคะ